น่าจะชื่อสดิ้งมากกว่า เธอชื่ออะไรนะ เธอชื่อพุดดิ้งใช่ไหม พุดดิ้ง พุดดิ้งเป็นปอมเมอเรเนียนสีขาวนะคะ เป็น เป็นลูกค้าเก่าแก่มากๆ ดูมอง ดูมองแบบมองด้วยหางตาแม่คุณ แม่ แม่คุณทูลหัว เธอจะเหยียด groomer แบบนี้ไม่ได้นะ ดูมอง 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 เธอจะเหยียดเราด้วยสายตาแบบนี้ไม่ได้นะ พุดดิ้ง <laughs> ไม่ได้นะ เป็นลูกค้ากันมานาน แล้วก็เป็นลูกค้าที่มีประเด็นทุกครั้งที่มา มี issue ทุกครั้งที่มา ความจริงใจสื่อสารลำบากเนาะ ทำคอนเทนต์แบบนี้เราจะโดนทัวร์ลงไหมวะ มี issue ยังไง มี issue คือนัดแล้วไม่มา ไม่มาแล้วก็ไม่บอก แล้วครั้งใหม่ก็โทรนัดใหม่ แล้วก็เป็นแบบนี้บ่อยๆ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ จนในที่สุด ความอดทน เส้นอดทนของมนุษย์มันก็มีขีดจำกัดเด้อ พี่ปุ๊กก็เลย อพอคุณเจ้าของพุดดิ้งโทรมานัดอะค่ะ พี่ปุ๊กก็เลยถามอย่างตรงไปตรงมา ความจริงใจสื่อสารลำบากแหละ แต่ก็ดีกว่าไม่สื่อสาร พี่ปุ๊กก็เลยถามตรงไปตรงมาว่าจะมาจริงๆไหมคะ เพราะนัดแล้วไม่มาน่ะ Take A Bath เสียโอกาสเนาะ เพราะเราลงลงคิวนัดไว้ให้แล้ว เราก็ต้องไปปฏิเสธ น้องหมา น้องแมวตัวอื่นที่เขาอยากได้คิวนั้น เพราะว่าเราให้คิวคุณไปแล้ว ทีนี้พอคุณไม่มา เอ้า เราก็เหม่อเลยสิ groomer ก็นั่งสบตากันเหม่อเลยอะ แบบนี้มันเสียโอกาส แล้วพี่ปุ๊กก็ไม่อยากแบบ พอนัดเราต้องจ่ายค่าจองอะค่ะ มัน จริงๆมันก็เป็น มัน มันก็เป็นทางออกที่ดีนั่นแหละ แต่ก็ไม่อยากทำไงมันเสียความรู้สึก เพราะถ้ามีใครมาทำกับเราแบบนั้นน่ะ เราจะเสียความรู้สึก เราก็เอาความรู้สึกของเราเป็นเกณฑ์ว่า เมื่อเราเสียความรู้สึกกับสิ่งใด เราก็ไม่ควรจะไปทำให้ผู้อื่นเสียความรู้สึกกับสิ่งนั้น ก็เลยถามคุณเจ้าของตรงไปตรงมา แล้วก็อธิบายให้ฟังว่าทำไมเราต้องถามแบบนี้ เออว่ะ มันได้ผลนะ พอเราอธิบายแล้วก็บอกเหตุผลของเขาไปอะค่ะ คุณเจ้าของพุดดิ้งก็เข้าใจเลย ตั้งแต่นั้นมาก็แบบ เออ นัดก็มา ถ้าจะไม่มาก็โทรบอกล่วงหน้าแบบนี้ค่ะ ซึ่ง เออ fair enough นะ เราก็เข้าใจตรงกันนะ คราวนี้เราก็เลย เออ โอเค อย่างนี้เนาะ พุดดิ้งมาทำอะไรลูก วันนี้พุดดิ้งมาทำสปา มาแปรงฟัน แล้วก็มาตัดขน ทำทุกอย่าง full course เลย คุณเจ้าของบอกว่าอย่างนั้น โอ้ย หมั่นไส้แม่คุณหล่อนน่าจะเปลี่ยนชื่อไปเป็นสดิ้งนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะกลับมาดูพุดดิ้งตอนสวยแล้วนะ บาย ไปอาบน้ำก่อน บาย